โอ้ มื้อนี้มาชมบรรยากาศฮ้อนเด้อค่ะ โอ้ย ฝนบ่ตกเนาะค่ะมื้อนี้ ฮ้อนสุดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนแบบบอกบ่ถูกเอาโลด ขนาดนั่งอยู่ฮ่มเด้อค่ะ ก็ยัง โอ้ย ฮ้อนอีหลีค่ะ เลยพามาชมเบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ อยากให้พ่อแม่แฟนคลับ FC ได้เห็นบรรยากาศแบบร้อนมากๆ เอามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาท้องทุ่งป่าสวนเด้อค่ะเด้อ พามาชมพามาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ อยากให้เห็นนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่ามันหมู่บ้านหมู่เจ้าคือสิบ่ฮ้อนเท่าบ้านข่อยดอกมั้ง ข่อยว่านี่เนาะ พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ผู้น่ารักของยายแสงแต่ละคนละคนนี่เนาะ คือสิบ่ฮ้อนส่ำบ้านยายแสงดอกเบิ่งแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ มาบ่เว้าถึงไผดอกค่ะ เว้าถึงสามีแห่งชาติก็ว่าได้ค่ะ สามีแห่งชาติคือไผค่ะ รู้บ่ น้องบอย ศิริชัยค่ะ น้องบอย ศิริชัยของน้องแอน อรดีของเฮาเด้อค่ะ นี่ล่ะ พาพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC มาชมมาเบิ่ง มานี่ให้กำลังใจกับน้องบอย ศิริชัยของเฮาเนาะค่ะ สุดยอดอีหลีเด้ค่ะ สามีแห่งชาติอย่างน้องบอยเนี่ยค่ะ เนาะ โอ้ย บ่ว่าอีเฮ็ดหยังออกมา ปังทุกเรื่อง ดีทุกเรื่อง สุดยอดอีหลีค่ะ สำหรับน้องบอย ศิริชัยของเฮา สุดยอดนะคะ เพิ่นโพสต์นะคะ เพิ่นเอามาโพสต์นะคะ หมอลำสตอรี่นะคะ หรือข่าวลูกทุ่งจั่งซี้นะ สุดยอดสามีแห่งชาติ วงการหมอลำ ซั่นว่า คงไม่พ้นบอย ศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย ซั่น จัดใหญ่จัดจริงจัดเต็มทุกงาน และหนนี้ 6 โอ้ย เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะ แฟนคลับ FC ผู้น่ารัก กำลังเบิ่งให้ หนนี้ 6 กันยายน 67 ว่าซั่น จัดเต็มความบันเทิง หมอลำสองงานรวดในวันเดียวกัน ว่าซั่น ป๊าด พี่น้อง สิเบิ่งจั่งใดเนี่ย สิแล่นเบิ่งอันใดแน่เนี่ย หมอลำสองงานรวดในงานเดียวกันเนี่ย หมอลำคณะ คือ แบบว่าจั่งใดล่ะ หมอลำคณะเดียวนี่ละ แต่ว่าสองงานรวดในวันเดียวว่าซั่นเนาะ นั่นคืองานฉลอง 1 ปี โรงแรมเดอะบอสกรีน และปาร์ตี้วันเกิดแอนอรดีว่าซั่น 32 ปี งานนี้มีลูกทุ่งหมอลำเด็ดๆ แล้วลูกสาวฝาแฝดเพชรพลอยมีคิวโชว์ด้วยว่าซั่น ป๊าด น้องเพชรน้องพลอยก็มีคิวโชว์อีกต่างหากพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ แล้วเต้าแฝดสองคนนี่ โอ้โห เป็นสมกับเป็นลูกศิลปินอีหลีเด้อค่ะ บ่ธรรมดาเด้อค่ะ เต้าแฝดน้องเพชรน้องพลอยนี่ สมกับได้มาเป็นลูกศิลปินอีหลี เต้นกะเก่ง โอ้โห เฮ็ดลีลาอิหยังก็เป็นทุกอย่าง เฮ็ดได้ทุกรูปแบบซั่นเถาะเนาะ นี่ล่ะ ถึงอยากให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ได้เห็นนำกันนี่ล่ะเนาะ โอ้ 6 กันยายนนี้ กับงานฉลองครบรอบ 1 ปี โรงแรมเดอะบอสกรีน รถกระหน่ำบอสแคร์ และร่วมอวยพรวันเกิด น้องแอนอรดี ชมลำซิ่ง อภินันทนา อภินันท์ ดาวเหนือ อ้อม สุนิสา และคอนเสิร์ตซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งอีสาน เบียร์พร้อมพงษ์ ณ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย ว่าซั่น ป๊าด น้องเบียร์พร้อมพงษ์ก็มาเด้อค่ะ ไม่ธรรมดาค่ะ เบียร์พร้อมพงษ์นี่บ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะ แฟนๆ แบบ โอ้โห ให้การตอบรับแบบเกียวอีหลี แน่นอีหลีสำหรับน้องเบียร์พร้อมพงษ์ของเรานะคะ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย มีคอนเสิร์ตน้องเพชรน้องพลอยด้วย เต็มๆ บ่าย 3 โมงถึงเที่ยงคืน งานนี้แฟนๆ เตรียมเข้าไลฟ์กลุ่มปิด และบอกบอสบอยเปิดบัญชีมาลัยวันเกิดซ้อแอนกันคึกคักสนั่นโซเชียลแล้วอีหลีเด้อค่ะ ผู้ใดก็มีแต่คนอยากให้มาลัยเนาะค่ะเนาะ ให้กับมอบความสุขความนี่ให้กับน้องแอนอรดีของเฮา เพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องแอนด้วย เป็นวันที่ครบรอบ 1 ปีของโรงแรมเดอะบอสกรีนพร้อมจั่งซี้นะ มีแต่พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ผู้น่ารักที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจ คอยเป็นพลังบวกให้กับน้องบอยศิริชัย น้องแอนอรดีมาตลอด มาลัยนี่ล้นหลามแน่นอนสำหรับน้องแอนอรดีของเราเนาะ คู่ชีวิตของน้องบอยศิริชัยของเฮา ซึ่งบอสบอยนี่ไม่ธรรมดา อะไรก็ไม่ธรรมดาสักอย่าง มีแต่แนวแบบ โอ้ เฮ็ดให้เฮาแบบเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลา สำหรับน้องเพชรน้องพลอยก็คือกันเนาะ เป็นเด็กที่แบบ โอ้โห แฟนคลับ FC ติดกันเกลียวเลยค่ะ สุดยอดเลยจ้า เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า